สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตย์ที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า 3 กรกฎาคมวันมหาประชาชน ท่านผู้ชมครับ พระราชดำรัสตอนหนึ่งที่อัญเชิญจากแถลงการเรื่องพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปก พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสละราชสมบัติ เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2477 77 ปีที่แล้ว ซึ่งนักประชาธิปไตยให้การเชิดชูยกย่องว่าเป็นไฮไลท์ เป็นอมตะ และที่สำคัญเป็นแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ของปวงชนชาวไทยตลอดมา นับตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปี 2475 เป็นต้นมา มีว่า ข้าพเจ้าเห็นว่าคณะรัฐบาลและพวกพ้องใช้วิธีการปกครองซึ่งไม่ถูกต้องตามหลักเสรีภาพในตัวบุคคล และหลักความยุติธรรมตามความเข้าใจและยึดถือของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่สามารถที่จะยินยอมให้ผู้ใดคณะใด ใช้วิธีการปกครองอย่างนั้นในนามของข้าพเจ้าต่อไปได้ ข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิม ให้แก่ราษฎรโดยทั่วไป แต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใดคณะใดโดยเฉพาะ เพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิขาดและโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของราษฎร ท่านผู้ชมครับ พระราชดำรัสดังกล่าวสะท้อนให้เห็นความเป็นจริงที่ว่าอำนาจที่พระองค์ทรงพระราชทานให้แก่ปวงชนชาวไทยนั้น แท้ที่จริง กลับไปตกอยู่ในมือของหมู่คณะ ที่สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาควบคุมประเทศและปกครองประชาชนโดยใช้การปฏิวัติรัฐประหารถึง 10 ครั้งด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 ซึ่งคณะบุคคลที่ยึดอำนาจได้ทำลายเสรีภาพของคณะบุคคล และ กระบวนการยุติธรรมตามปกติ แล้วออกแบบและเปลี่ยนแปลงระบบกฎหมายและระบบศาลให้เป็นการรับใช้คณะบุคคลและทำลายฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองโดยละเลยหลักเสรีภาพและหลักความยุติธรรม นอกเหนือจากการรวบอำนาจและจัดผลประโยชน์ต่างตอบแทนให้แก่หมู่คณะและพวกพ้อง ไม่เว้นแม้แต่พรรคการเมือง นักวิชาการและตุลาการ ที่สมรู้ร่วมคิดและร่วมกันวางแผนและก่อรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 มาด้วยกัน ที่สำคัญ ได้ทำลายระบบกฎหมายและดึงเอาระบบศาลซึ่งเป็นฝ่ายตุลาการ รวมทั้งองค์กรอิสระที่ตั้งขึ้นมาเองกับมือ มาใช้เป็นเครื่องมือและอาวุธในการฟาดฟันทำลายล้าง รวมทั้งสกัดกั้นฝ่ายตรงข้าม และที่เลวร้ายที่สุดก็คือ บทนิรโทษกรรมที่กำหนดเอาไว้ในรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศในลักษณะนิรโทษกรรมล่วงหน้าให้แก่หมู่คณะและพวกพ้องที่ร่วมกันก่อรัฐประหาร ซึ่งก็ตรงกับพระราชดำรัสเมื่อ 77 ปีที่แล้วว่าใช้อำนาจโดยสิทธิขาดและโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของประชาราษฎร แม้เมื่อมีการจัดตั้งการเลือกตั้งเพื่ออวดชาวโลกว่าประเทศไทยก็เป็นประชาธิปไตยกับเขาด้วย แต่พอผลการเลือกตั้งปรากฏออกมา ก็กลับไม่เคารพการตัดสินใจของประชาชน กระทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะโค่นล้มทำลายฝ่ายตรงข้าม การใช้กองทัพศาลองค์กรอิสระและสื่อมวลชน ไม่เว้นแม้แต่การให้ท้ายกลุ่มอนาธิปไตยไร้ขื่อแปเข้ากระทำการอันเป็นการบ่อนทำลายภาพลักษณ์ของประเทศและเสถียรภาพของบ้านเมืองอย่างย่อยยับ เพียงเพื่อต้องการแย่งชิงอำนาจให้กลับมาอยู่ในมือของพวกตนให้ได้ ครั้นเมื่อแย่งชิงอำนาจกลับมาได้อีกครั้ง สิ่งที่ดำเนินการต่อจากนั้น ก็ตรงกับพระราชดำรัสของล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ 7 เมื่อ 77 ปีที่แล้วว่า คณะรัฐบาลและพวกพ้องใช้วิธีการปกครองซึ่งไม่ถูกต้องตามหลักเสรีภาพในตัวบุคคล และหลักความยุติธรรมนั่นเอง แม้แต่เมื่อประชาชนพากันชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยและความยุติธรรม โดยขอให้ยุบสภาคืนอำนาจให้แก่ประชาชน แต่ก็กลับใช้อำนาจสิทธิ์ขาดถึงขนาดใช้กำลังทหารพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนหลายหมื่นนายเข้าปราบปรามและสลายการชุมนุมของประชาชน จนมีผู้เสียชีวิต 92 ศพและบาดเจ็บ 2,000 คน ด้วยเหตุนี้การเลือกตั้งในวันที่ 3 กรกฎาคม จึงเท่ากับเป็นการต่อสู้ในเชิงสัญลักษณ์ ระหว่างหมู่คณะที่ร่วมกันก่อรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 และร่วมกันโค่นล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2551 กับฝ่ายปวงประชาราษฎรที่ได้รับแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่จากพระราชปณิธานของล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ 7 ที่ทรงต้องการให้อำนาจตกมาอยู่ในมือของประชาชนโดยถูกต้องตามหลักเสรีภาพของบุคคลและหลักประชาธิปไตยและความยุติธรรมอย่างแท้จริง วันที่ 3 กรกฎาคม 2554 จึงถือเป็นวันมหาประชาชนโดยแท้ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่า 3 กรกฎาคมวันมหาประชาชน ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ